กลับมาอีกครั้ง
พบกับพวกเราเรียกได้ว่าเป็นเวอร์ชั่นปี สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วไหมตอนนี้เราอยากจะมา react วงหนึ่งชอบมากน้องเห็นหน้า
โอ้ โอ้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ
กลับมาพบกับพวกเราที่ช่อง
กลับมาอีกครั้ง มิกกี้แอน
แคตตี้ เรียกได้ว่าเป็นเวอร์ชั่นปี
สอง
ท้ายปี
ส่งท้ายปี
สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วไหม
ใช่ เพราะว่าเราอ่ะหายหน้าหายตาไปประมาณเกือบปีเลย
ใช่ก็คือเอาจริงโควิดก็ทำคิดนิดนึง
อืม ใช่ครับ
แล้วก็แบบไม่ได้เจอกันก็เลยต้องแบบอ่ะ
อืม
social distance หน่อยอะไรอย่างงี้ก็คือตอนนี้เราอยากจะมา
ใช่ครับพี่
react วงหนึ่งคิดว่าเป็นวงของเนี่ยแหละ T-pop ของของไทยเราซึ่งแบบ
ใช่ รู้สึกว่าเป็นวงที่กำลังมาแรงมากๆในตอนนี้นะครับอาจบอกก่อนเลยแล้วกันว่าวงอะไร
ใช่ ใช่ อ่ะ หนึ่งสองสามโฟอี
โฟอีฟ
ฟ เย้ ชอบมากก็คือแบบ
อ่า อ่าแคตตี้คือตั้งแต่ไหนแต่ไรอ่ะ
ใช่ก็คือพวกเราทั้งสองคนนี่แหละติดตามมาตั้งแต่ตอนแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืม
ครับ แข่งรายการเรื่องเอ่อ โฟอีฟ Girl Group Star
ใช่ใช่อืม
อืม ของทางช่อง Workpoint ครับ แล้วก็ดูมาตลอดตั้งแต่ตอนแข่ง
อืม ใช่
น้องเขาเดบิวต์ด้วยเพลงอูลาล่า
เดบิวต์
แล้วก็
ใช่
เรื่อยๆมามีอัลบั้มเนี่ยจนมีเพลง่ฮิตติดหูอย่างวัดปะละอะไรเงี้ยดังมากๆแล้ว
ใช ใช่เขารักเธอเท่าไร
เท่าไร ฉันรักเธอ
ฉันรักเธอมากกว่าแต่ว่าวันนี้เราจะมาทำ react ก็คือเหมือนเขาว่าเพิ่งมันเป็นเพลงหนึ่งในอัลบั้มชื่อว่า Forever เพลงเนี้ยตอนที่ฟังอ่ะคือแบบดนตรีมันแบบเฮ้ย
มันแบบ มันอยากแดนซ์อะมันเออมันอยากเต้นอะเข้าใจปะมันแบบมันต้องเต้นอะได้ยินแล้วแบบกูขอเต้นอันนี้ยังไม่ได้ดูเลยสาบานได้
เฮ้ยมีความอยาก dance อ่ะเออ ใช่ ใช่ยังไม่ได้ดูอันนี้ยังไม่ได้ดูจริงๆคือเดี๋ยวจะมารอดูพร้อมทุกคน
เออ โอ้
อือ
อืม
ชุดเหมือน T-pop stage เนาะ
เหมือนเป๊ะเหมือนเป๊ะ
แต่วันนี้เราจะดูชัดๆ
โฟอี เออตาออมโอ้โห
เอ อ main main ชี main ตาออมค่ะ โอ้โห
See you later
โอ้โห
เออ โหชัดมากแบบ
ชอบลายเต้นคือดีมาก
เออ
ชอบมากน้องแฮนนา
แคตตี้ชอบเห็นหน้า อันนี้พี่ไมค์พี่ไมค์
พี่ไม้สวย
วีไร
อันนี้มันเหมือนชัดกว่า T-pop อีกเนาะ
โอ้ ใช่ใช่
T-pop มันยังตัดไปตัดมาอะไรเงี้ยอุ้ยน้องอา
น้องอาร์ตน้องอาร์ต โอ้โห เป็นภาพแบบผีเสื้อโบยบิน
ดีสวยมาก
รูมบูม
อุ้ย
โอ้โห
ชอบหน้าชอบหน้าเท่
เท่อะ โอ้โหฝ้าย
พายผมลงแบบสวยมาก
เต้นเก่งอะ ชัดคมชัดลายชัด
ลายลายชีลายชีดี
ตุ้มตุ้มโฟอีฟ
อุ้ยทำดีมากอ่
เยี่ย
ขนลุก
โอ้เท่เท่เท่
เท่เท่เท่
เออโอ้โห โอ้เตะเตะหน้าไปเลย
เออ เลิศเลิศ
อ่า put your hands up
แล้วทุกคนแบบตามไม่หลุดกล้องอ่ะทุกคนแบบ
โอ้จับตลอดอะ
อ้า
โอ้ยโจลิน
อุ้ยชีทำผมสีนี้คือดี
เออ สีม่วงเลยอะ เกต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 
ท่อนนี้คือแบบ
อืมแรปดีมาก
โจลินดีมากเลยอ่ะ
อ่ะมาแล้วน้องอาร์อือหือ เออไป ไป
เอ้ยดีนะ
เออ โอ้โหน้องอาร์ นี่ไฮโน้ตไปดิ
ไฮโน
บูมบูม อืม โอ้โหเอาอีกแล้วเต้นอีกแล้ว
ท่าดีท่าดีชอบ
เออ เออเห็นนะ นี่ โอ้เออ
โอ้โห
เบอร์ เดินเดินหน่อยเออ
ดีหมดเลยอ่ะ
เออ
อ้าย เพิ่ง
เออ
เพิ่งเคยเห็นว่ามีท่านี้
ไม่ไฟของ
แต่ไฟเก็บ
โคซับไฟเลย
เอ อ
โหเก็บมากอ่ะ โอ้โห ดึงดูไหมลายเต้นสวยมากป้าย อืม
เฮ้ย ไม่คิดว่าจะแบบ T-pop มันจะแบบ
ขนาดนี้มันเลิศอ่ะ
มันเลิศขนาดนี้อ่ะ
ไอ้ไปเวอร์ โหสวยสวยสวยทุกคน
สวยสวยมึงอะไอสวยมาก
น้องพันก็สวยอาไอสวยหมดสวยทุกคน อ่าโพสหน่อยตอนจบ
โพ ส close up
วู้
โอเคจบไปแล้วเมื่อกี้เอาพูดเลยนะ
ฮ่า อึ้ม
นี่คือไม่ได้ดูก่อน
อ่ะเขาบอก โฟอีฟ คือกระดูกเบอร์เดียวกันไม่เกินจริง
อ่ะไม่เกินจริงไม่เวอร์เพราะว่าเอาแต่ละคนคือแบบแล้วน้องแต่ละคนเนี่ยยอมรับว่าอายุน้อยกว่าเราเยอะมาก แล้วคือ
แล้วเก่งอ่ะ
น้องเก่งมาก
คือถ้าซ้อมคือเต้นพร้อมแล้วก็เต้นแข็งแรงขนาดนี้ต้องซ้อมเยอะมากๆรู้สึกดีใจที่บ้านเราแล้วก็
ใช่ชอบมาก
T-Pop เรามี girl group ที่ที่มีคุณภาพแล้วก็สุดยอดขนาดนี้เนาะ
ใช่เอาจริงๆนี่สู้เคป๊อปได้แบบสบายมากเพราะว่า
เออ
stage แสงสีเสียงแบบดนตรีดีหมดเลย
ใช่ คือตอนนี้มันมาตรฐาน T-Pop มันแบบขึ้นมาเออ
มันเกินไปมากกว่านั้นแล้วอ่ะ
ตอนนี้ทุกคนก็ต้องแบบรอเราจับตารอแล้วกันในวงใหม่ๆในอนาคตเนาะ
ใช่คิดว่าแบบทุกทุกวงน่าจะมาปังหมดแน่นอน
ใช่ถึง costume บ้างเป็นยังไงแคตตี้ว่า
อืม ชอบนะรู้สึกว่า costume เนี้ยเข้ากับเพลง
คือมันมันดูมันมันเพลงอะเพลงมันดูมันไม่
มันดูมัน คือมันก็มัน
ชุดมันชุดมันมันเมือกเหรอไม่ใช่
ไม่ใช่
หมายถึงว่าเพลงอะมันดังนั้นเนี่ย่ชุดเขาก็จะดูแบบ
ใช
ลุยๆไหมดูแอบสปอร์ตเท่ๆเป็นแบบเหมือนว่านักแข่งอะเออนักแข่งรถอะไรอย่างเงี้ยครับเออ
เท่ๆอ่ะแบบ เออเออเออ คือวันนี้ก็พยายามแต่งตัวมาให้เข้าว่าแบบธีม girl crush นะแต่กูคงไม่ผ่านนะมึง
เข้าธีมแต่ว่า ถ้าถ้าหลุดถ้าหลุด อาคอมเมนต์มาหน่อยว่าพี่แคตตี้แบบลุค girl crush ไหมถ้า
ได้ ไหมคะ อะไรอย่างเงี้ยเออ
ถ้าเหมือนก็ชม
คอมเมนต์มาค่ะ
โอเคครับมาแล้วอ่ะพูดถึงเป็นรายคนๆก็ได้ถ้าสมมติว่า
เออเออเป็นรายคนก็ได้
ถ้าสมมติดูเนี่ยชอบนะถ้าชอบเลยเนี่ยชอบ opening ตอนเปิดตาออม
อืม
คือดึงดูดอาอาย
เออ
high note เนี่ยอันนี้คือซีนเพราะตั้งเคยเห็นตั้งแต่ในห้องอัดว่าเนาะเคยเคยเห็นคลิปในห้องอัดแล้วอายเขา
น้องเก่งมาก ใช
high note อะ
่
for tonight tonight โอ้เสียงกู
อะไรอย่างเงี้ยมึงเสียงไม่ได้เราอย่าฝืน
แต่ว่า high note คือ คือฮิตข้างบนเลยแตะโน้ตสูงเลยอะครับ
ใช่ ใช่แฮนนา
มีใครอีก ชอบคนนี้เขาชอบเป็นพิเศษเมนแฮนนาน้องแฮนนา
ชอบมาก เออชอบชอบน้องมาก
ชอบสีผมก่อน
ชอบสีผมน้องทำเป็นสีม่วงที่แบบ
เออ ใช่ครับ
เหมาะกับน้องอ่ะ แล้วคือน้องแบบคือชีเป็นคนที่แบบจ้องเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
อืม จ้องอะไร
eye contact
อ๋อเออ
จ้องอะไรอะ eye contact ที่แบบเออแบบมีจริตที่ดี
มีจริต
เออเรียกว่าจริตน้องจริตดีมากแล้วชอบมากถูกใจ โจลิน
โอ้โจลินตอนเล็บกาลเกต
โจลินสายเท่
แล้วเกดิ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 
กาลเกตอะไรกูกูงงมากาลเกตกูฮะ
มันท่าสับไพ่หรือสักอย่างแบบเกดิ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 
โอ้ไม่รู้ลิ้นพันค่ะเออแต่ว่าดีน้องน้องทำได้ดีน้องฝ้าย
ดีดีรับดีอ่ะน้องน้องฝ้ายโอ้โห
ฝ้ายคือแบบเอาจริง
รู้สึกว่าเป็นนักเต้นเวลาเขาเต้นเขาดึงดูดมากเลยอะแบบมีเสน่ห์ในการเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ๆอืม อืมชอบท่อนที่น้องทำท่าทำท่านี้แต่ทำไม่เป็นแต่ว่าทำประมาณนี้อะไรอย่างเงี้ยแต่แล้วคือแบบ
ชัด แบบว่าเหมือนทำทำคลาวหรือเป็นเออเป็นแบบใส่มงกุฎอะเออ
แล้ว close up ไปที่น้องคนเดียวคือแบบดึงดูดน้องแบบโอเคมากแบบสวยมาก
โอ้โห ท่อนนั้นคือยกให้ฮะ
ใช่แล้วก็ไม่อ่ะน้องพันธุ์
อืม
อันนี้น้องแบบเป็นดาวเต้นอยู่แล้วคือน้องทำได้ดีอยู่แล้วอะคือไม่รู้จะอวยอะไรแต่ว่า
เออ ดาวเต้นคืออะไร เป็นดาว TikTok
น้องดาวเต้น TikTok แต่ว่าแบบชอบน้องนะคะติดตามมีพี่ไม้พี่คนโตเนาะอืม
โอ้นึกพี่ไมค์ก็พอกล้องจับก็เท่นะเมื่อกี้เออแบบ
ใช่
ดึงดูดมากแบบแบบลุคแบบแมนแมนอ่ะเออ
คือพี่ไม้นี่เป็นได้หลายหลายลุคมากเลยหลายลุคสวยก็สวย
หลายลุค จริงสวยก็คือสวยไปเลย
ลุคเท่ก็โคตรเท่เลยคือแบบโอ้ชอบอะไรเงี้ย
ชอบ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 โดยรวมชอบทั้งหมดอยากจะอวยอีกสิบล้านรอบ
อืม ใช่โอเคค่ะทุกคนก็อ่ะ เรามีผลิตภัณฑ์มาแนะนำก่อนไป
ก่อนไปก่อนไป นิดนึงเป็น น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นชื่อแบรนด์อะไรชื่อแบรนด์อะไรเนี่ย
เป็น ตัวอะไรเงี้ย ชื่อแบรนด์โชชาค่ะเดี๋ยวจะขึ้นแบบเหมือน ไอ จี ไปให้ติดตามนะอ่ะยังไงก็พวกเราก็วันนี้ขอลาไปก่อนนะคะ
ได้แล้วก็ไว้พบกันใหม่นะครับในช่อง Mickeyandcathy นะบ๊ายบายนะอีบ
ใช่ บายนะคะ